ไปค่ะ หาเห็ดกันเพื่อน นี่เราเจอเห็ดนี้ เห็นไหมคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูดิ โอเค เอาก่อน มันจะแค่มา เพื่อนๆจะเอาเห็ดแล้วนะ โอ้ ยังไง Vilket stor. Oh my god.
Mm.
ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะแต่มันต้องยกขึ้น มันต้องยกขึ้นแหละเพื่อนๆได้ละได้ละเอาไปเนี่ยมันรสชาติเหมือนไก่อะทุกคน เอาไปชุบแป้งทอดอร่อยมากเลยนะ ใส่ถุงก่อน วันนี้เตรียมถุงมาด้วย ก็ถือต้องเอาทีละชั้น ว้าวคนละ
Wow.
Det är jättegott, eller hur?
Very big and beautiful.
Yeah.
It's very delicious to eat.
Wow.
Wow. And later in next video we can show when you make it.
Yeah. Yeah. Yeah, I can show.
It's very nice to eat.
เดี๋ยวจะชุบแป้งทอด เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะมันอร่อยจริงๆ แล้วก็ชื่อเดี๋ยวจะเขียนในคอมเมนต์นะ มันชื่อจะเรียกยาก จำไม่ได้เลย แต่รู้ว่ากินได้ มีใบไม้ไว้ด้วย อร่อยมากชุบแป้งทอดกรอบอร่อย
อร่อยมากมาก
Very delicious.
เดี๋ยวเราก็จะไปหาไปดู วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหา ไปดูแคนตาแลนที่จะมีไหม
<laughs>
Vi ska kolla kantarell också.
We come here with motorbike.
Yeah.
<laughs> Because with motorbike you can see much more than you see from the car.
Yeah. Very big. ตาดีมาก ขี่มอเตอร์ไซค์เห็นปั๊บเลย เพราะว่ามันสวย แต่บางคนเขาเรียกเห็ดหนังไก่นะ เห็ดหนังไก่ แต่ว่ามันมีชื่ออยู่อะเห็ดไก่ นี่
Look like a butterfly, this one.
Yeah, very big now.
<laughs>
We check all. How? Yo, careful. Yeah. จะไปใส่รถ
Wow, big bag.
เรา
<laughs> Look so much. <laughs>
Yeah, คันเทา คิวโอ้ผมเนี่ยทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยหัวยุ่งเลยนี่ก็จะใส่อันนี้แล้วทุกคนเรามีกระเป๋าใส่ด้วยนี่นี่วันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะป้าไปหาเห็ดกันต่อ Let's go เข้าต่อนะคะทุกคนเข้าป่าต่อนี่ทุกคนดูใหญ่มากขยุหวานค่ะ เก็บเลยละกันโอ้โหขาใหญ่มากเลยทุกคนโอ้โหเป็นไงโอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองปาดดูว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่ขาก็ยังแน่นๆอยู่นะดูซิมีอีกไหมโอ้ยนั่นมีอีกทุกคนนู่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 นเข้าไปดูขาเบ้อเร่อเลยทุกคนดูดูดูเบ้อเร่อเลยดอกสวย ดอกนี้ก็ใหญ่ทุกคน ดู ดูขา โอ้โห โดนกินไปสักครึ่งหนึ่งเลย ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวตัดเอา เดี๋ยวแต่งเอา แต่ขาใหญ่มาก ดูดิ น่าจะมีนะเนี่ย บ้าง ป่านี้มีแต่ขายี่หวาน เดี๋ยวแต่งเอา แต่หมวกคงใช้ไม่ได้ อันนี้มันแบบ น่าจะได้แต่ขา ได้อยู่ โอ้โห ได้หลายดอกเลยทุกคน ดูค่ะ อื้อหือ ดอกกำลังตะมุตะมิเลย เนี่ยป่าอย่างเงี้ย ที่มีใบไม้แห้งอย่างเงี้ย ใต้ต้นสนนะคะ ยี่หวานมันชอบขึ้น สวยมากเลย ดู เนี่ยถ้าเป็นป่าแห้งๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เขาจะชอบขึ้นนู่นนู่นนู่นอีกสองสามดอกนู่นเดี๋ยวดู แต่ว่าเจอตรงนี้ก่อน นี่ดูทุกคน เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหม ขาวโบ๊ะเลย ดอกใหญ่สวยมาก โชคดีมากเลยวันนี้ อันนี้แก่ไหมเนาะ อันนี้แก่ละ แต่ดูขา เอาไว้นี่แหละ จะได้ขึ้นต่อเยอะๆ ดูสิ จะเดินลำบากนิดนึงทุกคน มันอยู่ใต้ต้นสน เหมือนจะเห็นแวบๆ นี่ไง นี่ใช้ได้ไหมนี่ โหดอกนี้โรยแล้วดูทุกคนนี่ โดนกัดซะเยินเลย อันนี้ก็เยินอะ โหหลายดอกเลยอะ โอ้ยแต่เดี๋ยวนะ โอ้ยดูดิ ดอกนี้เพิ่งขึ้นเลยอะ เย็นเลย ทากกินหมด ต้องเจออีกแน่นอน อ่ะเจอแล้วนี่ไง อย่างงามนี่ อย่างงามทุกคนดู สวยมาก โอเค บ่ได้ค่ะ ดูทุกคนยังใส่หมวกกันน็อกอยู่เลยอ่ะ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแบบพอเห็นเห็ดก็รีบลงจากรถเลย เดี๋ยวจะหาอีกแบบอีกสักหน่อยดิ Jättefin. ตัดไว้ในป่านี่แหละ มันจะได้นั่น Jättefin ค่ะ โอ้คนละ
Jättestor, okej.
Very big.
Vänta, jag ska ta foto också. Jag ser här, bara klicka på den. Okej. Mm, fresh. Det fin ut. Kan vi ha god soppa på.
โอ้
Can make very good soup on
โอ้เดนโอ้นี่ไม่สวย
Karl Johan svamp.
อันนี้ไม่ได้แล้วทุกคน บางทีดูว่ามันยังเล็กอยู่แต่แบบ มันกวงข้างใน Jättefin ค่ะ อันนี้ได้ไหมคะ โอ้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็เดี๋ยวนะ โอ้โห คนละ อุ้ย
Big and beautiful.
แต่อันนี้สงสัยจะไม่ได้ละ เอาแต่ขาแล้วกัน Vi har bara den. โอเค เผา โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ขาได้อยู่นะ ขาอย่างเดียวก็ได้ สวยนะทุกคน เจอเลย สวยจังเลย นี่สวยมาก สวยมากทุกคน Jättefin. แดงแก่นี่ ไม่ไหวแล้วอันนี้ โอ้ย เสียดายจัง สวยงาม ขายาวมากทุกคน นี่ขายาวเวอร์ สวยมาก ดูดิ ไม่มีท่ากัดเลย ไม่ถนัดเลยลูก ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา Jag är här. Insidan, jag hittar mycket. สวย ตัดไปเลย สวยมาก ลองตะมุตะมิเลย เห็ดผึ้งขาลาย สวย ดูสิทุกคนป่าเดินลำบากมากเลย หอมตะมุตะมิ เก็บเห็ดก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยทุกคน นี่มาเจอลูกพลัมข้างถนน ดกมากเลย ดูทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกอะ เห็นไหม เดี๋ยวลองกินดิ ดกนะเนี่ย Liten söt. ก็อร่อยนะ ไม่สุกแล้วมั้ง โอ้ย อันนี้เน่า ดูทุกคน มันน่าจะขึ้นเองแล้วมั้งนี่ นี่ขนาดมันยังไม่สุกมันก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเลย อร่อย เก็บสักนิดแล้วกัน ไม่มีถุงเลยทุกคน ชิมดู อันนี้หวานเจี๊ยบเลย มันขึ้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ มันก็กลิ่นลูกเต็มเลย เสียดายไม่มีถุง เก็บแค่พอกินก็พอ พอละ นี่นั่งมอเตอร์ไซค์คันนี้มากับคุณสา เห็ดอยู่ในกล่องนั้นนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู ได้มา2ถุงใหญ่ๆ เดี๋ยวกลับไปทำความสะอาดแล้วก็ เดี๋ยวจะ ทำชุบแป้งทอดให้ดูอร่อยดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แวะตรงนั้นตรงนี้เจอเห็ดข้างป่าก็เก็บ อากาศดีดีวันนี้ นี่เรามาใกล้ริมน้ำ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อที่อื่น ถ้าเจอเห็ดข้างทางก็แวะเก็บอีก How you feel today?
Beautiful day today. It's very nice weather. And I have very nice company with me too.
Yeah, very warm.
I'm happy for that.
<laughs> Let's go. อันนี้ค่ะ เห็ดหนังไก่ที่ได้มาก็ประมาณนี้เลย ใหญ่อยู่นะเนี่ย เยอะเลยอ่ะ อ่อนๆเลย ดูความน่ากิน โอ้ ย้อนแสง แดดส่องเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานก็ได้มานี้ เดี๋ยวก็ จะล้างทำความสะอาด อันนี้ ใหญ่มาก ยังอ่อนๆเลย น่ากิน อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ มาชุบแป้งทอดให้ดูเนาะ ทำความสะอาดก่อนเลย อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาแล้วแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ล้างไม่ยากค่ะมันไม่ได้สกปรกเพราะว่ามันเกาะอยู่ที่ต้นไม้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็แบ่งเห็ดที่เราจะเอาไปทอดกรอบนะคะชุบแป้งทอดกันแต่ว่าจะเอาไป ลวกน้ำก่อนหรือไม่ก็แบบต้มลวกน้ำอะค่ะเนี่ยค่ะตั้งกระทะลวกไปละ นี่ค่ะ จะลวกหน่อยเพราะเวลาเอามาทอดกรอบมันก็สุกง่ายแล้วอย่างถ้าเราลวกอ่ะมันก็สะอาดด้วย ก็คือแบบฆ่าเชื้อราอะไรเงี้ยเราไม่รู้เนาะ ปกติทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ก็จะลวกเห็ดก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาผสมแป้งก็จะเป็นแป้งสาลีแล้วก็แป้งทอดกรอบปกติเนี่ยค่ะแล้วก็ชุบแป้งทอดเดี๋ยวมาทอดกันเนาะ มาค่ะทุกคน จะมาทอดเห็ดกันนะคะ เห็ดชุบแป้งทอด อันนี้ก็จะเป็นแป้งไอ้นี่ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งโกกิผสมกันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง พริกไทยนิดนึง กะเอาดูนะคะเพื่อนๆ ก็จะรอ กระทะร้อนนิดนึง ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ วันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดมันหนาก็ ตัดเอาค่ะเฉือนให้มันบางๆแต่เห็ดนี่มันไม่ค่อยหนานะคะ มันเริ่มเหลืองแล้วก็เริ่ม เหลืองนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ กรอบมากทุกคน ก็หากระดาษมา วางใส่จานให้มันสะเด็ดน้ำมัน กรอบมากเลยทุกคนค่ะ ก็จะหยอดอีกหน่อย เดี๋ยวทอดให้ดูอีกหน่อยนะคะ น้ำมันมันจะน้อยไปหน่อยนะเนี่ย ไฟเอาปานกลางนะคะ น่ากินมากเลย เนี่ยกลับไปแล้วรอบนึงนะคะ น่าจะใช้ได้แล้ว ดูฝั่งนี้ จามดังขนาดนี้ ไม่ได้ทำอะไรฉุนสั้นหน่อย เพื่อนๆค่ะ อันนี้กินกับน้ำจิ้มไก่อร่อยมาก อันนี้เห็ดนี้เขาก็เรียกเห็ดหนังไก่แหละ ก็จะกินเหมือนไก่เลย อร่อยมากๆ เจอที่ไหนเก็บเลยนะคะ หายากค่ะ และเห็ดนี้ก็สะอาดด้วย ฟังเสียงกรอบ เดี๋ยวจะลองชิมให้เพื่อนๆดูเนาะ ดูค่ะ น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู ดูเพื่อนๆ น่าทานมาก นี่ น่ากินมาก ดูนะคะ นี่ น้ำจิ้มไก่นะคะ นี่ เดี๋ยวลองให้ดู อร่อยมากค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ